It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้คุณผู้ฟังได้มานั่งดื่มกาแฟแก้วที่ 673 กับผม อาร์ม สุขพิชัย คณะช่างครับ ต้องบอกว่าเรื่องที่ผมหยิบมาชวนคุณผู้ฟังคุยในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้นำหลายคนเนี่ยครับชอบติดอยู่ในกับดักนี้โดยไม่รู้ตัว กับดักที่ว่านี้ก็คือกับดักของการแก้ปัญหาแทนทีมครับ มันฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับ มีลูกน้องมาขอความช่วยเหลือ หัวหน้าก็กระโดดเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้ทันที ปัญหาจบไว ได้ใจลูกน้อง ดูเป็นหัวหน้าที่ใส่ใจลูกน้องและทีมงานมากๆ แต่ปัญหาคือ พอหัวหน้าทำแบบนี้บ่อยๆ นั่นแปลว่าเรากำลังสร้างวัฒนธรรมที่ทีมต้องพึ่งพาหัวหน้ามากจนเกินไปครับ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ มีคนหนึ่งคนยืนอยู่ ส่วนอีกคนกำลังก้มผูกเชือกรองเท้าให้กับคนผู้นั้น ในมุมนึงอาจจะดูเป็นภาพที่น่ารักที่ช่วยเหลือกันใช่ไหมฮะ แต่อีกมุมนึงมันกำลังสื่อว่าคุณไม่ต้องทำเอง เดี๋ยวฉันทำให้ ในองค์กรมันก็คล้ายๆกันแบบนี้แหละครับ พอหัวหน้าผูกเชือกรองเท้าให้กับลูกน้องตลอด ทีมก็จะหยุดเรียนรู้ที่จะผูกด้วยตัวเองครับ ทำไมผมต้องหยิบเรื่องนี้มาชวนคุยก็เพราะว่ามันกระทบต่อวัฒนธรรมองค์กรยังไงล่ะครับ เพราะเมื่อผู้นำกลายเป็นศูนย์รวมของการแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ผลที่ตามมาเลยก็คือ 1. การตัดสินใจจะช้าลง เพราะทุกเรื่องต้องมารออยู่ที่ตัวผู้นำ 2. ทีมจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของงานนั้นจริงๆ และที่แย่ที่สุดเลยข้อสุดท้ายก็คือ ผู้นำจะหมดไฟเร็วมากเลยครับ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีโอกาสอ่านบทความชิ้นล่าสุดของ Harvard Business Review พอดีเลยนะฮะ และก็เกี่ยวกับเรื่องนี้พอดี ในบทความชิ้นนี้เขาเล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อผู้นำกระโจนลงไปแก้ปัญหาให้กับทีม และเขาก็ได้พูดถึงวิธีที่ผู้นำจะเปลี่ยนบทบาทของตัวเองจากนักแก้ปัญหา ไปสู่การเป็นโค้ชที่ช่วยให้ทีมสามารถผ่านปัญหาต่างๆ ด้วย 5 คำถามง่ายๆครับ คำถามข้อที่ 1 คุณได้ลองทำอะไรไปแล้วบ้าง คำถามข้อนี้ควรหยิบมาถามเป็นข้อแรกเลยครับ เพราะมันคือคำถามที่ส่งสัญญาณว่าคุณคาดหวังให้ทีมเนี่ยก่อนที่จะมาหาคุณเขาควรลองทำบางสิ่งบางอย่างที่เขาสามารถทำได้ไปก่อน มันเป็นการสร้างนิสัยให้ทีมคิด และก็ลงมือทำก่อนที่จะพึ่งพาคุณเพียงอย่างเดียวครับ และการถามคำถามข้อนี้ หัวหน้ากำลังสร้างมาตรฐานให้องค์กรรู้ว่าปัญหาที่จะเข้ามา ต้องมาพร้อมกับแนวทางหรือข้อเสนอแนะบางอย่าง หรือข้อแก้ไขเบื้องต้นเสมอ เมื่อคุณสร้างมาตรฐานนี้แล้ว เมื่อเวลาผ่านไปก่อนที่พนักงานจะเข้ามาหาคุณนะฮะ เขาจะมีการเตรียมตัวมาก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นการดับไฟแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือเขาจะมาด้วยข้อเสนอแนะบางอย่าง เนี่ยแหละฮะคือก้าวเล็กๆที่หัวหน้าสามารถสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนรับผิดชอบมี accountability ต่องานของตัวเองได้ง่ายๆเลยครับ คำถามข้อที่ 2 ใครหรืออะไรเป็นอุปสรรคในการแก้ไขปัญหานี้ เป้าหมายของการถามคำถามข้อนี้ก็คือ การเปลี่ยนจากมุมมองแบบกว้างๆของปัญหา ไปสู่การระบุอุปสรรคปัญหาให้ชัดเจนครับ เช่น ขาดข้อมูล บทบาทในการทำงานไม่ชัด การจัดลำดับความสำคัญไม่ดี หรือไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง การใช้คำถามข้อนี้มันเป็นการฝึกให้ทีมหาสาเหตุที่แท้จริงครับ พวกเขาจะพยายามค้นหาภาษากลางของการแก้ไขปัญหาขึ้นมาก่อน โดยที่ไม่ได้ไปโทษคนอื่น หรือไม่ได้มาพร้อมปัญหาลุงลังให้คุณแก้อย่างเดียว แต่เขาจะคิดมาก่อนฮะว่าสาเหตุของปัญหานี้มันคืออะไรกันแน่นะ คำถามข้อที่ 3 คุณต้องการความช่วยเหลืออะไร พอถามคำถามนี้จบแล้วก็ควรต่อด้วยคำถามที่ว่า คุณสามารถหาความช่วยเหลือแบบนี้จากที่ไหนได้อีกบ้าง การใช้2คำถามนี้จะช่วยกระตุ้นให้ทีมปรึกษาหรือหาแนวทาง ข้ามฝ่ายหาแนวทางจากเพื่อนร่วมงาน หรือดูจากทรัพยากรที่มีมาก่อน คำถามข้อนี้นี่แหละกำลังช่วยสร้างให้ทีมเนี่ยมีความยืดหยุ่น และก็ลดการพึ่งพาผู้จัดการเพียงคนเดียวไป คำถามข้อที่ 4 ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งผม คุณจะทำอย่างไร และเพราะอะไร โหคำถามข้อนี้นี่challenge สุดๆเลยนะครับ มันเป็นการฝึกให้ทีมของเราเนี่ยคิดในระดับเดียวกับผู้นำเลย พิจารณาความเสี่ยงต้นทุนผลกระทบก่อนการตัดสินใจ เมื่อเราใช้คำถามข้อนี้บ่อยๆ พนักงานจะเริ่มซึมซับกฎเกณฑ์ต่างๆ และก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องถามเจ้านายเลยครับ เพราะเขาคิดเหมือนเจ้านายเรียบร้อยแล้ว ซึ่งรูปแบบคำถามแบบนี้กำลังช่วยเปลี่ยน mindset ของทีมงานครับ เปลี่ยนจากการที่เขามุ่งแต่จะถามหัวหน้าหรือเจ้านาย ไปเป็นการใช้กรอบคิดบางอย่างในการตัดสินใจ ในการดูผลที่จะตามมา เนี่ยแหละคือการเปลี่ยนจากวัฒนธรรมแบบรอรับคำสั่งไปสู่วัฒนธรรมแบบการโค้ชครับ คำถามข้อที่ 5 มีอะไรที่ผมควรรู้อีกไหม คำถามข้อนี้เป็นคำถามที่เปิดให้ทีมงานได้คิดทบทวนในภาพรวมทั้งหมดอีกครั้ง ก่อนที่จะนำไปสู่การตั้งขอบเขต และการตัดสินใจอะไรบางอย่างในขั้นตอนของการแก้ไขปัญหานี้ครับ เป็นไงบ้างครับ ฟังมาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะมองโอ้ก็ไม่ได้ยากอะไรตรงไหนนี่ แต่ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับ เพื่อให้การสร้างวัฒนธรรมของการโค้ชเนี่ยเป็นสิ่งที่ยั่งยืน มันควรมีระบบครับ โดยตัวระบบเนี่ยมันจะต้องถูกฝังอยู่ในตัวของวัฒนธรรมองค์กรด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นนะครับ 1. เราอาจจะมีระบบของตัวเทมเพลตการส่งต่อปัญหา คือทุกครั้งที่ลูกน้องจะเข้ามาหาหัวหน้าเนี่ย ก็ควรที่จะตอบปัญหาทั้ง 5 ข้อนี้ด้วยตนเองก่อนอย่างชัดเจน 2. มันอาจจะมีการกำหนดช่วงเวลาต่อสัปดาห์ที่หัวหน้าและลูกน้องต้องมาโค้ชกันแบบตัวต่อตัว มาพิจารณาเรื่องการจัดลำดับความสำคัญการมีมุมมองอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของบันทึกของการตัดสินใจ การจดว่าใครนี่เป็นเจ้าของเรื่องและผลลัพธ์ของการตัดสินใจเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อให้ทีมได้ลองศึกษาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในทีมนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าระบบต่างๆที่ผมกล่าวไปเนี่ยฮะ มันต้องถูกออกแบบอย่างตั้งใจครับ แล้วก็นำมาใช้ในทีมให้มันเกิดเป็นพฤติกรรมที่มันเห็นได้ชัด แล้วก็ทีมนำไปทำซ้ำทำต่อได้มีระบบแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของการวัดผลด้วยนะครับ มันควรจะมีเรื่องของตัวชี้วัดที่สำคัญต่างๆ อย่างเช่น 1. เวลาที่เราใช้ในการตัดสินใจของทีม มันสั้นลงหรือมันเร็วขึ้นไหม 2. มีชั่วโมงการพบปะแบบ one on one เนี่ยเป็นอย่างไร 3% ของปัญหาที่มันเกิดขึ้นลดลงหรือเปล่า แล้วมันมีแนวทางแก้ไขที่ดีขึ้นไหม แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการวัดในเรื่องของความปลอดภัยทางจิตใจด้วย ว่าทีมมีความรู้สึกว่าฉันสามารถแก้ไขปัญหาด้วยตนเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาหัวหน้า หรือเขาไม่ได้รู้สึกกลัวที่จะต้องแก้ไขปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเจ้าต่างๆเหล่านี้ฮะมันก็ช่วยสร้างวัฒนธรรมให้เกิดขึ้นกับทีมด้วยเช่นกันครับ ก็เดินทางมาสู่บทสรุปช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อผู้นำหยุดผูกเชือกรองเท้าให้กับทีมทุกคน แล้วหันมาสอนให้เขาผูกด้วยตนเองเนี่ย ทีมก็จะได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้น ทำงานเร็วขึ้น มีความสามารถในการตัดสินใจมากขึ้น และที่สำคัญ คุณกำลังช่วยให้ทีมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องรอหรือไม่ต้องกลัวในสิ่งที่เขากำลังจะตัดสินใจครับ ก็ครบถ้วนสำหรับวันนี้แล้วนะครับ กาแฟของผมก็หมดแก้วพอดีเลยครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรยังไงก็เกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาสร้างองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.